ก๊อกก๊อกทุกคน วันนี้ได้พัสดุจาก Jeban มา Jeban ก็คือเว็บรีวิวเครื่องสำอางสกินแคร์อะไรอย่างนี้นะคะ เขาส่งของมาให้ ซึ่งเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เพราะฉะนั้นจะมา unbox ไปด้วยกัน ก็เริ่มจากการแกะกล่องกันเลย เราชอบที่แบบกล่องเขาก็จะแบบมีการแบบว่าเป็นลวดลายตกแต่งสวยงามอะไรอย่างนี้มากๆเลยอะแล้วแบบเป็นกล่องที่แบบเปิดค่อนข้างง่ายด้วยนะ เพราะว่าแบบเขาล็อกไว้แบบอย่างดีอะไรเงี้ยแบบ ชอบอะ เปิดได้แล้ว ข้างในก็จะเจออันนี้ก่อนเลยนะคะ เขาจะเป็นเหมือน feel แบบเหมือนการขอบคุณการอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงมันเป็นสติกเกอร์นะทุกคน แล้วก็ข้างในเนี้ยเขาก็จะมีบุด้วยกระดาษแบบเหมือนซ้อนๆอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือของที่ทาง Jeban เขาส่งมาให้เรา ก็ขอทำการแกะกันกระแทกออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ก็แอบห่อมาแน่นหนาอยู่นะ แต่แกะได้แล้วแหละ วันนี้ดีจังเลยการแกะพัสดุของเราเป็นใจมาก นี่อันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะเป็น feel แบบครีมมอยเจอไรเซอร์ค่ะ จากแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นเวชสำอาง แล้วเขาแบบดูดิเขาส่งมาให้หลอดใหญ่มากๆเลยอะทุกคน อันนี้เขาก็อย่างที่บอกคือเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ซึ่งด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์แบบเวชสำอางเขาก็จะไม่มีแบบ เขาจะไม่มีนะพวกน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็คือจะไม่มีกลิ่นแหละ เดี๋ยวเราจะลองบีบให้ดูว่ามันออกมาแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็แอบดูคล้ายหลอดยาสีฟันนิดหน่อยนะ เนี่ยก็บีบออกมานะคะ เราก็จะเห็นเป็นเนื้อครีมออกสีเหลืองอ่อนๆนิดนึงนะ ก็ดูดิพอแบบปัดๆถูๆทาๆอะไรเงี้ย ก็จะแบบมีความแบบชุ่มชื้นแบบสัมผัสได้เลยอะแล้วดูนี่ดู เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างเลยนะ ข้างนี้คือทาและอีกข้างหนึ่งคือไม่ทาเห็นปะมันมีความชุ่มชื้นแบบเห็นชัดเลยแบบ น่าสนใจดีมากๆเลยทุกคน